มาดูเทคนิคการสมัครและสัมภาษณ์งานกันต่อใน EP 2 ครับ การเตรียมความพร้อมก่อนไปสัมภาษณ์งานเป็นอีกเรื่องสำคัญ ที่ผู้สมัครงานควรเตรียมความพร้อมรับมือกับคำถามต่างๆ ที่ผู้สัมภาษณ์ต้องการทราบข้อมูล เราได้รวบรวม 10 คำถามเด็ดไว้ให้คุณได้ซ้อมตอบคำถามกันไว้แล้วครับ ท่านอาจเคยได้ยินคำกล่าวของนักปรัชญาชาวจีนท่านหนึ่งกล่าวไว้ว่า รู้เขา รู้เรา รบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งกันมาแล้วบ้าง การสมัครงานก็เช่นกันครับ เรากำลังรบกับความกังวลใจศัตรูตัวฉกาจของบริษัทและนายจ้าง ก่อนจะมอบหมายความไว้วางใจให้คุณทำงานในตำแหน่งที่เขาเชื่อได้ว่าคุณจะทำได้ดี การได้พูดคุยสัมภาษณ์จึงเป็นอีกเครื่องมือหนึ่ง นอกจากการได้รับรายงานข้อมูลเกี่ยวกับผู้สมัครงาน ผ่านเอกสารแนะนำตัวและเอกสารประกอบ และคำถามที่เรามักพบกันบ่อยๆ อาทิเช่น 1. คุณช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ 2. ช่วยบอกเหตุผลที่คุณเลือกสมัครงานกับบริษัทเราให้ฟังหน่อย 3. ทำไมคุณถึงลาออกจากที่ทำงานเดิม 4. คุณรู้จักบริษัทของเราดีขนาดไหน หรือรู้จักในมิติใดบ้าง 5. คุณแน่ใจว่าจะทำงานในตำแหน่งที่คุณสมัครได้เป็นอย่างดี 6. คุณสามารถทำงานได้ทั้งที่สำนักงานใหญ่และสาขาหรือต่างจังหวัดได้ใช่หรือไม่ 7. คุณคิดว่าบริษัทควรจ่ายค่าตอบแทนหรือค่าจ้างให้คุณสักเท่าไหร่ 8. คุณสามารถรับมือกับความกดดันในการทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ใช่หรือไม่ 9. หากบริษัทให้โอกาสคุณเข้ามาทำงาน คุณคิดว่าจะอยู่กับเราได้นานขนาดไหน และ 10. คุณพร้อมที่จะเริ่มงานได้ทันทีใช่หรือไม่ หรือเมื่อไหร่ นอกจากการสำรวจตนเอง การเตรียมเอกสาร และการเตรียมความพร้อมก่อนไปสัมภาษณ์งานแล้ว สิ่งที่คุณควรรู้คือทริคเล็กๆ เคล็ดลับพิชิตงาน 3 เรื่องดังนี้ 1. ควรเลือกสมัครงานในตำแหน่งที่ตรงกับความรู้ความสามารถ ทักษะที่คุณมีความเชี่ยวชาญที่สุด 2. มีทักษะการสื่อสารที่ดี ตอบคำถามด้วยความมั่นใจ มีความยืดหยุ่น พร้อมปรับกับทุกเงื่อนไขและข้อเสนอแนะ 3. สามารถนำเสนอมุมมองความสามารถด้านอื่นๆ ที่จะช่วยสนับสนุนในตำแหน่งงานที่คุณเลือกสมัครได้ เช่น การขับรถยนต์ การใช้โปรแกรม การใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย เป็นต้น แล้วจะมีสัญญาณอะไรบ่งบอกเราได้ว่าบริษัทต้องรับเราเข้าทำงานแน่นอน มาดู 3 สัญญาณได้งานทำหลังสมัครและสัมภาษณ์งานกันครับ 1. ผู้สัมภาษณ์งานให้ความสนใจตั้งใจฟังคำตอบของคุณ และพยายามใช้คำถามเชิงลึก 2. ผู้สมัครงานบุคลิกภาพดี มีความมุ่งมั่นชัดเจน รับรู้ถึงอุดมการณ์และตระหนักถึงความสำคัญขององค์กร พร้อมจะเริ่มงานทันที 3. บริษัทเสนอเงื่อนไขการทดลองงานสักระยะหนึ่งให้กับคุณ เพื่อประเมินความสามารถ และเมื่อผ่านการประเมินจะแต่งตั้งคุณเป็นพนักงานประจำ เชื่อได้ว่าหากพบ3สัญญาณนี้เมื่อไรคุณมีโอกาสที่จะได้งานทำสูงมากเลยทีเดียวครับ แล้วถ้าไม่เป็นไปตาม3สัญญาณนี้ล่ะครับ เราจะรู้ได้อย่างไรว่าบริษัทคงปฏิเสธที่จะรับเราเข้าทำงานแน่นอน มาดู3สัญญาณที่คุณควรเตรียมหางานใหม่กันได้เลยครับ 1. ถัดจากบริษัทของเราไปไม่ไกล มีบริษัทเปิดใหม่เปิดรับสมัครพนักงานเหมือนกัน คุณลองไปสมัครไว้เพิ่มเติมได้นะครับ 2. แล้วทางเราจะติดต่อกลับไปอีกครั้งนะครับ 3. ขอบคุณที่เลือกสมัครงานกับบริษัทของเรา บริษัทของเราอาจเล็กเกินไปสำหรับคนมีศักยภาพอย่างคุณ ที่ท่านได้รับชมไปนั้นเป็นเกร็ดความรู้ เทคนิคการสมัครและสัมภาษณ์งาน ที่ทางสำนักงานจัดหางานจังหวัดแพร่ เราได้นำมาฝากผู้ที่กำลังมองหางาน และผู้ที่เคยสมัครงานแล้วแต่ยังไม่ได้งานทำสักที หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะช่วยให้ท่านมีงานทำมีอาชีพ เหมาะกับความรู้ความสามารถ และตรงตามความต้องการของตลาดแรงงานกันนะครับ อย่างไรก็ตามสำนักงานจัดหางานจังหวัดแพร่ กรมการจัดหางาน ยังมุ่งมั่นให้บริการจัดหางานแก่คนไทยวัยแรงงานทุกช่วงวัย ส่งเสริมการจ้างงานในประเทศเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ และช่วยตอบแบบประเมินผ่านลิงก์ใต้วิดีโอนี้ด้วยนะครับ